สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กับคนที่โดนแบนนะครับ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยนี่แบนกัน3ส่วน4เลยก็ว่าได้นะครับ คนนี้เป็นหนึ่งในส่วนนั้นหนึ่งในส่วนของ3นะครับ ที่เลิกเล่นนะครับ เลิกเล่นหรือเปล่าครับ
เลิกครับ
ชื่อตัวในเกมชื่ออะไรครับ
คนมันโคตร520นะฮะ
อ๋อ โดนแบนเพราะอะไรครับ
โอแฮกของครับ
แฮกของจากร้านค้าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ แล้วคิดจะปลดแบนไหมครับ
ไม่ครับช่างแม่งปล่อยทิ้งเลยครับ
อ๋อ แล้วจะไปเล่นเกมไหนต่อครับ
เอ็กช็อตครับ
X-Shot นะครับ อยากให้เฟโลเซิร์ฟไทยอัปเดตไปทางไหนบ้างครับ
ของเยอะๆด่านเยอะๆ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ นะครับ นี่ก็เป็นอีกคนนะครับที่โดนแบนนะครับ ชื่อตัวละครในเทลชื่ออะไรครับ
ชื่อทีเท้าไฟครับ
ผีเท้าไฟนะครับ เป็นชื่อที่คุ้นมากนะครับ ซึ่งผมก็นับถือนะเก่ง โดนแบนเพราะอะไรครับ
เก่งเก่งบักครับเก่งบักเก่งบักครับเก่งบัก
<laughs> โดนแบนเพราะอะไรครับ
บักเก่งครับโดนแบนนะครับบักชุดนะครับพอดีบักชุดนะครับของมันกากครับไม่รวยไม่มีตังค์เติมครับ
ครับ อ๋อครับ ก็จะปลดแบนไหมครับ หรือว่าจะให้มันแบนอยู่งั้น
ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะโทรไปเขาบอกว่า ให้เขาบอกว่าขอเบอร์ติดต่อกลับมา ผมก็รออ่ะ
อ๋อ
ผมโทรไป2 3 4 5 วันติดขอเบอร์ติดต่อกลับอ่ะไม่มีครับไม่มีสักสายที่โทรมา
อืม ก็ถ้าสมมติเล่นเกมนี้ ถ้าสมมติเกมนี้เขาไม่ปลดแบนให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะ
เลิก
เล่นเกมไหนฮะ
ไม่
โอเคฮะ ก็อยากให้เทลไทยพัฒนาไปทางไหนครับ
ของก็มาไวๆแล้วกันครับ เอาของมาผมก็จะได้ดูรุ่นหลังๆ คนที่เคยดูคลิปของพวกผมคนที่ทำสถิติอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้ดูแบบคนหลังๆเขาเออเล่นกันวิอลินบวกแปดเอ้ยเอออย่างนี้อย่างนี้
อ๋อก็
มันดีกว่าชุดที่กูบักอีกอะไรอย่างนี้
<laughs> โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับบ๊ายบาย
โอเคครับ ชื่ออันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่โดนแบน ชื่อในเทลชื่ออะไรครับ
ZZZDOMMILKEW
โอเค โอเคครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ฮะ โดนแบนเพราะอะไรครับ
ก็ เมื่อปีที่แล้วมันก็เซิร์ฟล่มไปใช่ไหมครับ
ครับ
คุณก็ น่าจะรู้ดีว่า TR ของคุณมันจะเพิ่มเป็นหลายล้านเลยทีเดียว
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วตัวลุ้นของผมเนี่ย ผมเติมใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันได้เยอะใช่ไหมครับผม
ครับ
นั่นแหละครับ เพิ่มเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ
ครับ
ผมก็เก็บไว้นะครับ เพราะผมได้ไปเล่นเซิร์ฟอื่นๆมาของต่างประเทศ มันก็มีแบบ เซตไฟ สีฟ้า สีขาว ผมก็เก็บเอาไว้
อืม
แล้วพอมาถึงปัจจุบันผมก็เอาไปใช้ โทรไปหาปีโรปีโรก็ถามว่า คุณเอาตัวลุ้นมาจากไหน แปลกเลยครับ นั่นแหละ พูดไม่ถูก โดนแบนถาวร
อืม โอ
จบ
้ ก็คือไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับตกลง
จบ ใช้ครับ ก็ได้ใช้ครับ
ใช้ด้วยนะครับก็ จะเลิกเล่นเกมนี้หรือว่าอะไรครับ
ก็พยายามต่อไป
พยายามต่อไปอยากให้ GM เกมนี้พัฒนาไปทางไหนครับ
ก็อยากให้แบบ ป้องกันโปรได้อะแบบว่ามันจะมีเกมการ์ดใช่ไหม อยากให้เกมการ์ดพัฒนาโปรแกรมหน่อยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเกมการพัฒนานะครับก็ โอเคครับขอบคุณครับ นะครับคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่โดนแบนจากเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
วินนะครับชื่อในเกมชื่ออะไรครับ
วินเลิฟครับเริ่ม0.4
อ๋อครับโดนแบนเพราะอะไรครับ
ไม่รู้ครับยังไม่โทรไปถามพี่โรจน์เลย
นี่โดนแบนยังไม่รู้อีกว่าโดนเพราะอะไรนี่น่าสงสารจริง
ก็น่าจะของมั้ง
แฮกของ แล้วถ้าสมมติ เขาไม่ปลดแบนให้เราเงี้ยเราจะเล่นเกมอะไรต่อ
ไม่รู้ น่าจะเล่นเทลเซิร์ฟอื่น
อ๋อเทลเซิร์ฟอื่นยังไงก็เลิกเทลไม่ได้อยู่ดี อืม
ก็
อืม
ตั้งใจเรียนดี
อ๋อแล้วถ้าสมมติ เขาไม่ปลดแบนให้เราจริงๆแล้วเราไปเล่นเกมอื่นแล้วเงี้ย GM เขาพัฒนาอย่างเงี้ยอยากให้เขาพัฒนาไปทางด้านไหน
เอาด้านดีไว้แล้วกันให้พวกเด็กๆมันเล่นแบบสนุก
อ๋อครับก็นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่โดนแบนแล้วก็สารภาพจริงๆว่าเขาโดนเพราะอะไรเขาเป็นลูกผู้ชายจริงๆไม่ใช่เหมือนพวกแบบ โดนแบนแล้วผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้โดนแบนผมไม่ได้ใช้โปรอะไรอย่างงี้นะฮะก็ ถ้าไม่ได้ใช้โปรแล้วเขาจะแบนคุณทำไมครับก็ บั๊กด้วยครับบั๊กอารีนบั๊กชุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันเป็นผิดมันผิดอยู่แล้วครับผิดกฎเกมนะเราเอาชุดอย่างนู้นมารวมกับชุดนี้มันทำให้ ค่า status ของเราดีขึ้นเงี้ยครับมันก็ถือว่าเป็นการโกงนะครับถ้าเราแบบ ได้มาจากการบริสุทธิ์ใจจริงๆเงี้ยก็มันไม่เป็นไรครับแต่ว่านี่เราคือเราโกงเกมอะครับมันก็ สมควรนะครับที่โดนนะครับก็ขอบคุณคุณวินมากนะครับ
อ่า
ครับนี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งครับที่โดนแบนครับชื่อตัวในเกมชื่ออะไรครับ
อ่า เราไม่ได้เล่นเทลอ่ะ
ชื่อ อย่ามาเกรียน
เอ้ยพ่อไม่อยากสัมภาษณ์ไปแล้ว
เฮ้ย สัมภาษณ์ก่อนเร็ว
เล่นโอสุกันเถอะ
สัมภาษณ์เทลเราจะไปโอโซโอสึอะไรโดโซไม่เอาสัมภาษณ์เทลก่อน
เทลเหรอเราเลิกเล่นแล้ว
เอ้ย เอาหน้าถามก่อนชื่อตัวในเกมชื่ออะไร
ชื่อตัวในเกมเหรอ เราไม่ได้เล่นเทลอะ
อ่ะเดี๋ยวเราแฉนะ
ไม่เอา
เร็ว
โอ้โหชื่อสกายก็รู้อยู่แล้ว
โอเคเขาชื่อยูมิกนะฮะก็อยากให้พูดเองอ่ะเออ
ไม่เอาเรากำลังทำสถิติโอสุอยู่
อ่ะแล้วโดนแบนเพราะอะไร
อันนี้น่าไม่รู้น่าจะเป็นบั๊กชุดมั้ง
บั๊กชุดเหรอ อ๋อแล้วถ้าเขาไม่ปลดแบนให้เรานี่จะทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรเราทำสถิติโอสุอยู่
นี่โอสูงเดียวโอเคแล้ว คิดว่าถ้าสมมุติเราเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยเราแบบ ถ้าเขาจะพัฒนาอย่างเงี้ยอยากให้เขาพัฒนาด้านไหนบ้าง
เปลี่ยนคนดูแลใหม่
โอ้โหเป็นคนดูแลใหม่แรงนะเนี่ย อืมโอเคขอบคุณมากนะครับแล้วก็นี่เป็นแค่ตัวอย่างเพียงแค่นิดเดียวนะครับจากคนที่โดนแบนจริงๆก็จริงๆคนที่โดนแบนก็มีเยอะกว่านี้นะครับผมก็ ไม่สามารถไปสัมภาษณ์เขาได้บางคนก็ไม่มีไมค์เงี้ยผมก็พยายามแบบรวบรวมมาหมดแล้วครับเอาคนแบบเก่งๆ ที่เขาโดนแบนกัน มาพูดคุยกันนะครับก็ อยากบอกว่าการโดนแบนเนี่ยคือมันจะมีอยู่2ปัจจัยคือเราโดนแบนที่เราทำผิดจริงแต่เราไม่ได้ทำผิดเช่น เราไม่ได้ทำผิดเนี่ยคือแบบเพื่อนเราอย่างเงี้ยมันมาเล่นห้องโปมันคิดว่ามันโดนแบนอยู่แล้วเงี้ยมันชวนเราเข้ามาในห้องโปแล้วเราไม่รู้ไงเราเห็นเป็นเพื่อนเราก็เลย รับเข้ามาแล้วก็เอ้ยนี่ห้องโปนี่หว่าแล้วเราโดนแบนเงี้ยมันไม่ใช่เรื่อง ผมว่าพี่เปียโรเขาก็ ถ้าพี่จะแบนจริงเนี่ยผมว่าพี่ปลดให้เขาเหอะเพราะว่าเขาไม่ทำผิดอะนึกออกปะ แต่ว่าเข้าห้องโปรมันก็อยู่แล้วคือมันไม่ผิดอะ คือเราเล่นกับโปรอะแต่เราแบบบางคนเขาก็ไม่รู้อะว่าเขาแบบเขาเล่นอะ แบบเขาไม่รู้ว่าเขาเข้ามาในห้องนี้ได้ไงประมาณเนี้ยเขาเผลอบางทีเซิร์ฟก็ lag เผลอกดเข้าไปเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องครับกับอีกคนนึงครับที่โดนแบนที่ตั้งใจทำจริงบัคอารินครับบัคอารินหรือแฮกของร้านค้าใช้ CE แฮกของบายพาสเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันถือว่าแบบ ผมว่าเป็นมันผิดนะคือ เอาถึงอลินก่อนอลินเนี่ย เราเอาคุณสมบัติของชิ้นหนึ่งมาลงกับชิ้นหนึ่งมันทำให้มันได้อีกชิ้นหนึ่งอย่างที่เกมเขาไม่ต้องการให้เราได้ เราได้มาอย่างที่ คือมันผิดอะได้แบบผิดอะถ้าได้แบบถูกใครจะมาแบนอะถูกปะ ก็ มันผิดอะคือเราถามว่าแค่บั๊ก เราไม่เกี่ยวมันผิดที่เกมเงี้ย
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
บั๊กอลินอะทำแต่ว่า
สักวันจะพาเธอไป
ทำยากใช้เวลานานเราใช้เวลา
บนทางที่มี
คือ
บางทีก็หกล้
รู้ มัน
ม
ชื่อ
ไม่เป็นไร
ลอง
มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง
บั๊ก ไม่
จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
บั๊กนาน จับ ก็
แค่นี้ก็พอ
ก็
ชีวิตก็มีคร
เจอกันใหม่ใหม่พวก
บแล้วทุกอย่าง
โตโต พวก
ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง
ก็เจอ ครับ ของ
แค่เธออยู่ข้างๆ
ก็
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถน
บั๊ก แต่ ก็
นของฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
คล้าย แต่ว่า ก็
นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง